ปปป.ซ้อนแผนจับลูกเขยชาดาเรียกรับเงินผู้รับเหมาก่อสร้างระบบน้ำประปาพลตำรวจตรีจำรูญปานแก้วผู้บังคับการปปป.และรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบลุยตรวจค้น 8 จุดในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเพื่อกวาดล้างจับกุมขบวนการเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับเงินสินบนจากผู้ประกอบการโครงการก่อสร้างระบบประปาในพื้นที่ตำบลตลุกดู่อำเภอทับทันและตำบลหาดทนงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีจากปฏิบัติการดังกล่าวเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้จำนวน 5 รายโดยแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ 3 รายประกอบด้วยนายวีรชาติรัศมี นายกเทศบาลตลุกดู่นายธนพัฒน์ดุลยาธิการปลัดเทศบาลตลุกดู่และนายกุลทัศน์สามัคคีผู้ช่วยนายช่างโยธาเทศบาลตลุกดู่ตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางลงวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ในข้อหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบและร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ส่วนผู้กระทำความผิดอีก2รายเป็นประชาชนทั่วไป คือนายมานพติติมานพตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางลงวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ในข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์โดยมิชอบและสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและนายยิ่งยงคชาชาญตามความผิดซึ่งหน้าในฐานความผิดสนับสนุนเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์โดยมิชอบและสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติโดยมิชอบโดยจับกุมนายวีรชาติได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลตลุกดู่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีส่วนนายธนพัฒน์และนายกุลทัศน์จับได้ที่ห้องทำงานในเทศบาลตลุกดู่ขณะที่นายมานพและนายยิ่งยงถูกจับตัวได้ที่หน้าธนาคารสาขาเมืองอุทัยธานีพร้อมของกลางเป็นเงินสดจำนวน 600,000 บาท
คือจะมาค้นสถานที่นี้เพื่อ ค้นหาพยานหลักฐานในการกระทำผิด
ของใคร
ตอนจับ
เรียกเจ้าหน้าที่
แต่ว่าราย
จับ
เดี๋ยวจะมีบันทึก
ละเอียดเกี่ยวกับละเอียด
สอบปากคำอีกทีนึงเดี๋ยวจะละเอียดยิบกว่านี้
สอบสวนกลางก็คือเราจับกุมพวกนี้มาตามหมายจับก็คือจะมาลงประจำวันสถานที่ที่
ใจเย็น
แล้วก็แจ้งการควบคุมตัว
ตั้ง สอบสวนและแจ้งการควบคุม
เราว่าปลัดคนเดียวกันหรือเปล่าใช่ปลัดรับไปตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้เสร็จนะเดี๋ยวเชิญปลัดนั่งแล้วก็ปลัดตัวนะ
ครับตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวแล้วนะครับ
คนนี้นะครับเมื่อกี้ตอนตำรวจเข้าจับก็ ถือซองเงินอยู่600,000แล้วก็
ตรวจสอบแล้ว หมายเลขธนบัตรทั้งหมดนะครับ ตรงกับที่แจ้งความลงประจำวันไว้ แล้วก็ที่ถ่ายสำเนาไว้นะครับ แล้วก็คนนี้ก็ กำลังคร่อมรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับกำลังจะหลบหนีขณะเข้าจับกุมนะครับ โอเค ชัดตัวคนนี้ นี่เหรอครับ เอามาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย เอาถ่าย เอาเช็คนี้มาเช็คเทศบาลมาให้ผู้รับเหมานะครับ ผม ค่าอะไร
ค่าก่อสร้าง
ค่าก่อสร้าง ของที่ไหน
ที่
ใครให้เอามา ใครมอบให้มาใครเทศบาล